Baby อ่า
อย่ายุ่งอย่ายุ่งออกไปเลยออกไป แม่บอกไปดูช้างใหญ่ปะไปดูช้างใหญ่ปะ
ใช่
ไปเร็วงั้นปิด ปิดช้างใหญ่นะ ไปออกมาเอามือออกมาจากคอมพิวเตอร์ไปไปนั่งไกลๆเลย ไปนั่งไกลๆเลย ตรงนี้เรียกว่านั่งใกล้ๆไปอยู่ไกลๆไปออกมา ออกมา
แม่
ไม่แม่อ่ะไปออกไป
แม่
แม่จะทำงานออกไป
อืมทำงานเป็นแม่
อยากทำงานเป็นแม่เดี๋ยวโตขึ้นไม่ทำงานจะโดนเตะ
อังโมยังทำงานของอังโม
แล้วทำงานอะไร
ของงานอังเบาต้องไปที่งานของอังเบามาเองให้ทำงานกับแม่ตรงนี้
ไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงานเนาะตื่นมาแล้วค่อยมาทำงานเนาะ
ไปที่ต้องไปที่ก่อน
ไปซื้ออะไร
ที่เคยทำงานอังเปา
เออไปนอนไปแล้วเราเดี๋ยวค่อยลงไปซื้อแล้วค่อยมาทำงานอั่งเปาไป เออดีมากบ๊ายบายก่อน